คนไทยน่ะแซ่บบ่
ค่ะ
เสียยอดเอิ้นเพิ่นมากินเฮานี่ล่ะมาเด้อมาเด้อ
ค่ะสวัสดีค่ะ คุณแม่อีกรอบหนึ่งค่ะ คุณแม่คะ
ไปทั้งหมดทั้งหมดหาคนเลยหาคนเลยจะมาหาพี่
สวัสดีอีกรอบนึงนะนี่ แม่
จ้า
ร้านอยื้อใช้ปกติขายบ่นี่แม่
จ้า
ปกติขาย
บ่ขายค่ะมีแต่เฮ็ดโรงทานจ้ะ
เห็นลงทานอย่างเดียว
อันนี้ล่ะโรงทานอย่างเดียวค่ะบ่เคยขายจักเทื่อ
โอ้ค่ะ แม่นว่าแม่
แม่น
สองคนยังไม่ตลาด้ท่าน
โอ เอาคุณพ่อนำคุณพ่อนำ ค่ะคุณพ่อยังคะนี่
ขออภัยครับ
พ่อไพเนาะค่ะ
ตำกล้วยสวยมานี่ตำปลาพงไผ่ค่ะ
ตำป่าพงไพนะคะเด้อค่ะ
วัดโนนธาตุค่ะวัดโนนธาตุบ้านเชียงแหว
ค่ะ อันนี้ตำกล้วยแม่สร้อยมณีจึ๊บ
ไปดิ
แม่เอาทาบางอย่างนี่ไหมแน่นะแม่
อะทางที่นี่บ่
ทายกยกเออ โอเค เดี๋ยวไปแต่งหนา <laughs> โอเคว่ะเออ
มาตำซ่อนให้สีตำซ่อนไปนี้นะ แกเจ้า
อืม
อันนี้อันนี้ช่างช่างภาพขอจองนะนี่เด้อพวกนี้เด้อ
อืม <laughs>
ช่างภาพจองเด้อนี่เด้อ พวกนี้ละ
อืม
คุณหนูจ้า หนูไปยังวะนี่เมื่อวานหนูไปยังคือหนูคือบ้าวะ ฮะหนูใครป่ะ
ค่ะนี่เป็นตำกล้วยรสเด็ดของแม่มณีเนาะค่ะสร้อยมณีนะคะ คุณแม่สร้อยมณีค่ะตำกล้วยเด้อค่ะ พี่น้องปองไปค่ะ ค่ะฝากกดแชร์กดไลค์ด้วยเด้อค่ะ พี่น้องเด้อฝากกดแชร์รัวๆเด้อค่ะเด้อ ค่ะในโรงทานเนาะค่ะโรงทานโรงทานตำกล้วย อันนี้ไหม ตักให้น้ำหน่อยแม่ตักให้
พูดไปตั้งให้กู เอาไอ้กล้วยมาไอ้ตำ หายยังมาถามข่อยใช้ที่สวย พ่อได้ให้ได้ได้โอ้ยพ่อยากกันเอากล้วยตำมาก่อน
เดี๋ยวให้คุณแม่
ว่าต้องใส่ผิด
ก็ดูจะตั้งให้
เออตักให้แน่ตักให้แน่
ตำยากตัว
ตำยาก
พอป่ะนี่
เจ้ามา
พอป่ะ เออเอาให้ยายก่อนก็ได้เอาเอาตักให้ ยูทูบอีกอันนึงจะไป ฝากแฟนคลับ
พูดเสียงคนไปฮอดทั่วโลก
ค่ะแม่เอาแม่เอา ตักให้น้ำหน่อย
อย่าซ่าข่อยบอกกัน
ค่ะนี่เอาที่ไลน์ในจังหน่อยจะฝากหลายคน
บอกกันเด้อ
เอาน้ำหนามมาใส่หน่อยเอาน้ำหนามมาใส่หน่อยเออทำหมกเครื่องให้
มันเอาแค่นี้แล้วพร้อมเด้อล่ะ
ค่ะ
ไปมานี่สิ
อืม ค่ะนี่ก็คุณแม่ใจดีนะคะเนี่ยมาซอยมาซอยมา <laughs> แม่ฝากช่องแล้วแม่เด้อพรพารวยเด้อค่ะเด้อ ค่ะ
เออบัดดีมาก มากับหมู มากับหมูหลายคนอยู่
อืมค่ะคุณแม่เพิ่นมาติดตามบ่
โอ้ยน้ำลูกไฟก็ติดตะวันเถอะเนาะ
อืม ค่ะ โรงทาน
ราดหน้า
รัด
ลอดช่อง แล้วก็นมชมพูค่ะ
ค่ะจากจากคนสวยชื่อว่าไหนเนาะค่ะเนี่ย
ชื่อแตงโมค่ะ
แตงโมเนาะค่ะอันนี้เป็นโรงทานของแตงโมเนาะค่ะค่ะ
จ้ะ
ค่ะ อันนี้ติดตามได้ทั้งช่องพรพารวยเด้อค่ะเด้อพรพารวยสู่พา
อ๋อน้องพร น้องพรพารวย
ค่ะค่ะของค่ะค่ะ
อ๋อจ้ะ จ้ะ ที่ที่อยู่บันเสียบปะจ้ะ
แม่นแม่นค่ะแม่น
อ่านโนตติดตามไว้ใน YouTube อยู่
ค่ะค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ
ค่ะ
ค่ะพอดีสิออกไปร้านถ้ำก็เลยพอดีมาหาพระอาจารย์เพิ่นเมื่อวานนี่ก็เลยแวะเข้ามานะคะมามามาถ่ายถ้ำวัดนะคะ
จ้ะ อ่ะตัวเล็ก
ค่ะนี่ก็อันนี้สวยทั้งกายสวยทั้งใจเด้อค่ะเด้อเนี่ยค่ะ
จ้ะ
ใจบุญเนาะค่ะ
น้องน้องน้องที่เล่าขายเห็ดเล่าอ่อนไปกด ไปไปเฮ็ดโทรศัพท์ให้กดติดตามอยู่
โอ้โอ้นั่นนั่นลูกไผ่
จ้ะ จ้ะ ก็เลยได้ติดตามอยู่ปูปูนาค
ค่ะนี่ก็สิมื้อแลงเพิ่นก็สิปล่อยเลขก็เลยสิได้ออกไปร้านถ้ำพุ่นล่ะค่ะ
น้องพรพารวย อ๋อ สิไป
ค่ะ
สิไปร้านถ้ำปูนาคมันปะ
ค่ะแม่นแม่นค่ะสิไปร้านถ้ำปูพอดี
อ๋อจ้ะ เป็นเอฟ ซี ปูนาคอยู่
ค่ะค่ะค่ะ
จ้ะ
ค่ะ ค่ะนี่ก็เป็น เอฟ ซี ปูนางเฮาอยู่เด้อค่ะพี่น้องปองไปค่ะค่ะ
ค่ะ
ไปไปไว้รถเลยลงนั่น ฮ้อน ค่ะพี่น้องป้องไปค่ะนี่ก็เป็น คุณพ่อที่เพิ่นมาปั้นพญานาคนี่เพิ่นบ่ได้คิดเงินเลยเด้อค่ะพี่น้องค่ะเพิ่นมาซอยทางวัดปั้นเอาบุญว่าซั่นพี่น้องค่ะ ค่ะอันนี้ยังบ่แล้วค่ะพี่น้อง ค่ะนี่เป็นชัดเจดีย์ที่หักลงมาเด้อค่ะพี่น้องค่ะ เพิ่นประดิษฐานไว้นี่ก่อนเนาะค่ะพี่น้องค่ะ วันนี้แอดกาได้เดินทางมาวัด ดอนธาตุเนาะค่ะพี่น้องเนาะโอ้โนนธาตุค่ะโนนธาตุ ค่ะนี่เป็นแนวทางจากพระอาจารย์นะคะเด้อ ตัวเดียวเม็ดเดียวเน้นๆค่ะพี่น้อง ค่ะแคปหน้าจอไว้เบิ่งได้เด้อพี่น้องป้องไปค่ะ ค่ะแคปหน้าจอไว้พิจารณาหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลไว้ได้เด้อค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะสำหรับพี่น้องที่เขามาเบิ่งมาชมแอดก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดแชร์รัวๆให้ทางช่องพรพารวยได้เด้อพี่น้องป้องไปค่ะ ค่ะนี่เป็นวัดโนนธาตุเนาะค่ะบ้านเชียงแหวเด้อค่ะพี่น้องเด้อวัดโนนธาตุเชียงแหวค่ะ ค่ะ เอฟ ซี ท่านใดผ่านไปผ่านมาอยากมาแวะกราบมาไหว้ก็ได้เด้อค่ะเด้อทางวัดเพิ่นกำลังก่อสร้างเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ เพิ่นก็ทยอยเฮ็ดไปเรื่อยๆเนาะค่ะซึ่งทางวัดเพิ่นก็ยังขาดงบประมาณอยู่เด้อค่ะ เอฟ ซี เด้อ เอฟ ซี ท่านใด มีโชคมีชัยเนาะค่ะถือหวยรวยลอตเตอรี่อยากมาร่วมเฮ็ดร่วมสร้างกับพระอาจารย์เพิ่นก็ติดต่อพระอาจารย์นำเบอร์โทรที่แอดลงให้เด้อค่ะ ค่ะตอนนี้มันแดดร้อนเนาะค่ะ เอฟ ซี ก็เลยหลบห่มในจักหน่อย ค่ะ พี่น้องป้องปายท่านใด อยากมาร่วมทำบุญก็มาได้เด้อพี่น้องซึ่งมื้อนี้ทาง วัดเพิ่นก็ได้เฮ็ดโรงทานหลายโรงเลยเนาะค่ะ พี่น้องเนาะค่ะ รวมแรงรวมศรัทธาเนาะค่ะ ค่ะวัดนี้อยู่ติดกับทะเลบัวแดงนะคะพี่น้องป้องปายค่ะอยู่ติดกับทะเลบัวแดงเลยเด้อพี่น้องเด้อค่ะ ค่ะสุดท้ายนี้แอดกาขอให้ เอฟ ซี พรพารวยทุกท่านเนาะค่ะโชคดีมีชัยตลอดปีตลอดไปสุขภาพแข็งแรงเนาะค่ะพี่น้องป้องปายค่ะลำลำรวยๆถูกหวยรางวัลที่หนึ่งเด้อพี่น้องเด้อสวัสดีค่ะ